สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้งานตัว ซี เอ็ม ดี ตัว Nautilus นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ ก็อันดับแรกก็เปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็เปิด Process Tracker ขึ้นมาครับ เดี๋ยวในโปรแกรมที่เวลาเราสั่งซื้อไปจะมีสอนครับ หลังจากขึ้นแบบนี้ก็รอแป๊บนึงนะครับ มันจะขึ้นให้เราใส่คีย์นะครับ เราก็ใส่คีย์ไปที่ได้รับมานะครับ อ่ะหลังจากโปรแกรมหายไปเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้น Message Box ขึ้นมาว่า Welcome to ซี เอ็ม ดี นะครับ ให้เรากดโอเคแล้วค่าก็จะติดแล้วนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ เอ็กซ์ ไนน์ สโตร์ ดอท คอม หรือ เอ็กซ์ วาย สโตร์ ดอท คอม นะครับ ขอบคุณครับ
Try to love you baby แต่หัวใจกู square หลายคน try to hurt me ผมต้องการคนมาดูแล Swear to for the attention ตอนนี้เสื้อผ้ากูดูแพงมึงคิดว่าพวกกูเล่นได้ปะ He dissing on the gang yeah กูยังคงมีแรงขับ กูไม่ hang out กับแฟนคลับ แต่เธอบอกว่าเป็นแฟนคลับ I need blow some racks up I need pull my gang up Baby shake your ass สำหรับพวกที่แหวกกัน And the city so sick และผู้หญิงฉันก็ all trip ไม่ได้ให้เธอสักบาท เธอจะทำเธออมมิดสองพันยี่สิบหกฟ้าที่กูยังคง lit เคยเสียเพื่อนไปเพราะเงินกูรู้กระดาษมันคมกริบถ้าเพลงแสกหน้าเปิดกูว่าแม่งเดือดกว่าพงศิษฐ์แก้วนี้ที่กูได้ชงถ้าเธอได้ลองเธอคงติด Trap house กูมีแต่ของถ้าอยากมาหาพี่โอมอีกแต่ถ้ามึงหาเรื่องไอ้สองมึงก็ได้เจอไอ้โอมดีควันยังอยู่ในปอดแต่สาวมึงอยู่ข้างในบ้านไอ้ข้าแม่กิน the game พวกกูเดิน